ด้วยประตู
ทาซานทาซานโดนอะไรหรอ
อาจารย์โดน ทนใครไม่รู้ตีจนหลังแล้วจน จนหัว
อ๋อทุกคนน้องทาซานบอกว่าน้องทาซานโดนตีตรงหัวแล้วก็ตรงหลังนะ
อืม อืม
น้องทาซานมาทำแบบมามาหาพระกูดเหรอ
ตอนตอนกำลังมาหาประตูอยู่
อ๋อทุกคนน้องทาซานบอกว่ามาหาพระกูดนะคือผมจะ อธิบายนะคุณดูน้องทาซานเนี่ยคือได้ลงมา
น้องทาซานจะไปบ้านพี่แฟรงค์ป่ะ
อืม
ไปนะ เพราะพี่เป็นห่วงน้องทาซานมากเลยและพี่ยมกับท่านฤาษีนี่ไม่รู้เป็นอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้
อืมเมื่อวันนี้อาจารย์บอกท่านฤาษีว่า อาจารย์เข้ามาหาผัก
อืม
พี่ยมก็ไม่ได้มาด้วย
แล้วทำไมพี่ยมไม่มาด้วยอ่ะ
พี่ยมก็ต้องไปตัดไม้
อ๋อพี่ยมต้องไม่ทัน
ทำฟืน
ไม่ใช่
เครียดเลยนะคนดูเจอแบบนี้ คืออยู่ดีๆน้องทาซานก็โผล่มาแล้ว เราก็เห็นแบบยังไงไม่รู้นะ
ท่านโดนตีตั้งแต่ตอนเที่ยงมั้ง
ตอนเที่ยง
โหตอนเที่ยง ตอนน้องทาซานน่าจะนอนหมดสตินะคนดู
พี่พี่เรามาก่อนเอางี้น้องวิน พี่ถือกล้องพี่จะจะเดินทางกลับก่อนดีกว่าเพราะอีกยาวไกลเลยบ้านเรา
เดี๋ยว
จะโดนหนาว
น้องทาซานหนาวด้วย
ทุกคนน้องทาซานขึ้นหนาวแล้ว
ให้น้องทาซานขี่หลังพี่
ได้
คือว่า
พี่จะพากลับบ้านเหรอ
ใช่ดิเพราะเป็นห่วงน้องทาซาน
นั่งดูอาการน้องก่อนไหม ก็ขอกราบสวัสดีพี่ป้านาอาพีเอฟซีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่น้องวินคนเล่นกับผีนะคนดูก็คลิปนี้นะผมก็จะพาพี่ๆไปหาท่านฤาษีกับน้องทาซานแล้วก็พี่ยมนะแต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะเจอไหมตอนนี้ก็เป็นเวลานะเป็นเวลาสี่โมงนะผมมาถึงออกมาก็สามโมงกว่าๆนะก็มาถึงก็ผมก็ได้มาถึงที่นี่ก็ประมาณสี่โมงตอนนี้ก็จะเกือบห้าโมงแล้วคนดูก็ทุกคนก็วันนี้ผมก็จะมาหาท่านฤาษีนะไม่รู้ว่าผมอะรู้สึกแบบอยากจะมาหาน้องทาซานนะทุกคนก็รู้สึกคิดถึงน้องทาซานนะไม่ได้เจอน้องทาซานประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วละที่ผมไม่ได้มาเพราะว่าผมก็ติดธุระอย่างอื่นนะไปเรียนไปทำกีฬาสีเลยทุกคน ก็คนดูก็คลิปนี้นะ ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะผมมากับพี่เชนนะคนดู
ครับยังไงก็ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับซึ่งวันนี้ ผมกับน้องวินเนี่ยจะไปหาน้องทาซานกับพี่ยมกับท่านฤาษีนะครับซึ่งเมื่อวานเนี่ยผมมาเนี่ยเหมือนกับว่าโจรเนี่ยดัก ปล้น พูดง่ายว่าดักปล้นพวกผมเลยก็ได้พี่ เอฟ ซี ทุกคนปล้นขนมกับ ถุง ถุงเป้ผมที่ผมแบกมาเนี่ยคือว่าตั้งใจจะไปให้น้องทาซานกับพี่ยมกับท่านฤาษี เลยมีโจรเนี่ยเข้ามาทำร้ายน้องหลงครับซึ่งน้องหลงเนี่ยตอนเนี้ยก็เหมือนว่าคางเขาเนี่ยก็เหมือนว่าได้รับบาดเจ็บก็เลยไม่มากับผมนะครับซึ่งวันนี้ผมก็มากับน้องวินเนี่ยเราตั้งใจจะเอาของมาให้น้องทาซานกับพี่โยมแล้วก็ท่านฤาษีเลยนะครับวันนี้ก็ของก็อยู่ในเป้ผมนี่นะครับเต็มเลยนะครับก็วันนี้ยังไงก็ถ้ายังไงก็เราก็ต้องรีบไปหาพี่โยมกับน้องทาซานกับท่านฤาษีก่อนก่อนที่จะมืดนะพี่
บวม ใช่ทุกคนเดี๋ยวมันจะมืดกันนะ ก็ทุกคนก็บรรยากาศมันเริ่มหนาวมันก็เริ่มมืดเริ่มครึ้มนะคุณดูไปทุกคนเดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปครับ
เอฟซี ใช่เอางี้ ไปครับ
ไปทุกคนไปครับ
นะครับ พี่พี่ทุกคนครับซึ่งตอนนี้เดี๋ยวผมกับน้องวินเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปที่ที่พวกเราติดไฟฉายมาด้วยนะครับเอางี้เดี๋ยวเรารีบไปดีกว่าก่อนที่มันจะมืดน้องวินไป
ไป ไม่รู้ว่าจะเจอไหมนะคนดู
ใช่
พออากาศมันเริ่มหนาวมันก็เริ่มครึ้มนะ
ครับ
พอตั้งแต่ตอนเช้านี่คือไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นอาทิตย์ไม่เห็นแสงอาทิตย์เลยนะคนดู ก็รู้สึกว่าเหมือนอากาศมันเริ่มหนาวมันก็จะเดี๋ยวเราจะรีบกลับเดี๋ยวแบบไฟฉายเราจะหมดนะคนดู
เริ่มเริ่ม เฮ้ยน้องวิน
ดู
จานอะไรของใครเนี่ย
ไม่รู้พี่ คืออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
รีบไปดีกว่าจะไปสนใจ
คนที่แบบคือถ้าแบบ
เฮ้ย
เฮ้ยใครวะพี่
เฮ้ย
เฮ้ยใครอะ เฮ้ยอะไรอะพี่ใครวะ พี่อย่าเพิ่งเข้าไปพี่ใจเย็น
ดูดิ ดูดูห่างก่อนดูห่าง
ดูก่อนดูก่อน
อืม
ใครวะเหมือนน้องทาซานเลยอะ
ใช่ไหม
ทาซาน พี่จะเพิ่งเข้าไปพี่ใจเย็น พี่พี่เชน
อืม อืม
คุณผมก็ไม่รู้ว่าคือทาซาน
อืม อืม
น้องทาซาน
เฮ้ยทุกคนดูเหมือนน้องทาซานโดนตีเลยนะ
เฮ้ยไหน น้องทาซานโดนอะไรเนี่ยน้องทาซาน
ทาซาน
ใช่ทาซานไหมเนี่ย
ทาซาน ทาซาน
เดี๋ยวตั้งกล้อง
เฮ้ยทุกคนใช่น้องทาซาน
ใช่น้องทาซานไหม
ใช่พี่ใช่
อ่า
ผมขอตั้งกล้องกันนะ เดี๋ยวผมขอดูอาการน้องทาซานกันนะ
เฮ้ยทาซานเป็นไร
เฮ้ยทาซานทาซาน ทุกคนทาซานเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ
อ๋อ
ทุกคนเราแบบถ้าแบบเราไม่รู้ว่าน้องทาซานเป็นอะไรพี่เชน
เป็นไรทาซาน น้องทาซาน
ดูน้องทาซานนะพี่
โอ้
น้องทาซานเป็นไร
เจ็บ
เจ็บเป็นไรใครทำ
ไม่ทราบวะ
ใคร
นายเอามานอนบนตักพี่นี่ น้องวินประคองประคองประคอง
ดูดิ
เป็นไรน้องทาซาน
อ่ะ
เอ้ยไหน
พี่จะไปจับโดนแผลน้อง
แต่ตอนเจ็บข้างหลัง
เจ็บข้างหลัง
อ๋อเจ็บเนี่ยทุกคนน้องทาซานโดนตีนะ
เป็นไรเนี่ยใครทำ
แต่
ทุกคน
มันเจ็บผักแล้วก็ขาฉันไม่รู้
คือน้อง
ซึ่งน้องทาซานตอนนี้นะครับน้องทาซานก็มาหาผักเพื่อจะเอาเอาไปกินนะครับไม่รู้ว่าใคร
อ่า
มาทำร้ายนะครับ
ผมให้โจรป่าแน่ๆเลยวะพี่
น้องทาซานไหวไหม
อ่า
ฮะ
ผมให้โจรป่าแน่ๆเลยวะ
น่าจะเป็นโจรป่าเพราะเมื่อวานอ่ะพี่มา
จะ ทาซานมองไม่ทัน
พี่มาเมื่อวานนะนะมากับน้องหลงอ่ะเจอโจรป่าเนี่ยลอบทำร้ายพี่กับน้องหลงเนี่ย
อืม เออ เฮ้ยโจรป่ามันเริ่มออกแล้วละว่าแล้วเหรอ
น้องหลงเป็นไรบ้างเปล่า จะกลับบ้านพี่ไปไปบ้านพี่แฟงไหม
อืม
เดี๋ยวพี่พาไปรักษาตัวดีกว่า นะ
อ่า
น้องหลงก็โดนไปแล้วนะน้องทาซานมันโดนอีกโอ้โห ทุกคนทาซานคือถ้าผมจะเล่า
แล้วหัวหัวน้องน้องทาซานตอนนี้บวมมากเลยเนี่ย
แล้วก็หลังนี่คือโดนโดนตีกับไม้แดงแป๊ดเลยนะ
โดนใช่โดนตีกับไม้ น้องวินเอาโทรศัพท์พี่มาดิ นี่นะครับเชียร์พี่ซีดู
โอ้เจ็บ
เจ็บมากเลยนี่
เห็นไหม เห็นไหมคนโดน
อ่า
แดงแป๊ดเลยนะ
แดงนะ
เนี่ยมันโดนโดนอะไรก็ไม่รู้นะ แล้วก็โดนน้องทาซานเนี่ยเหมือนหัวจะบวมด้วยใช่
มัน
เจอบวมด้วย
ไหมพี่
เดินอืมอืม
น้องวินถือโทรศัพท์พี่ได้ไหมเดี๋ยวพี่ให้น้องทาซานคือขี่หลังพี่
ได้พี่ ได้พี่
เดี๋ยวพี่จะพากลับก่อน
เจ็บ
ไม่เป็นไร ดู คนดูผมขอใส่ไฟ
เดี๋ยว
ใส่ไฟแช็กที่หัวกันนะ
พอ พอพี่ เอฟ ซี ครับ ซึ่งตอนนี้นะครับน้องทาซานก็ไม่ไหวแล้วนะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคนซึ่งวันนี้
ใช่พี่
ผมกับน้องวินเนี่ยจะพาน้องทาซานกลับไปอยู่บ้านพี่แฟรงก์ก่อนนะครับซึ่งตอนเนี้ยเหมือนกับว่าน้องทาซานเนี่ยโดนโจรป่าทำร้ายนะครับซึ่งน้องทาซานมาหา พูดนะครับ
คือเมื่อกี้นะคือเราเดินมานะคือเราอยู่ดีเราตกใจนะ
ใช่
คือพี่เชนตกใจแล้วผมบอกพี่เชน
นะ อ่ะน้องวินถือ
ไปไป เดี๋ยวผมจะพาพี่เชน
มือหัวเอาเด็กขี่หลังพี่
พอพี่เชนก็ได้ขึ้นหลัง
เข้าไปนะ อืมไอ้ด้านนี้
นี่ไปดิบัวเนมจู คนเป็นยังไงคน
เดินนี่พี่
ผมขอ
เออจะต้องเงิน
พี่จะพากลับเดี๋ยวพี่จะพากลับไปบ้านพี่แฟรงค์เดี๋ยวพี่จะพาไปรักษาตัวก่อน พี่ เอฟ ซี ครับตอนนี้น้องทาซานก็เหมือนกับว่า ทั้งตัวร้อนด้วยนะครับ
ใช่ทุกคน
พี่พี่พี่มานะถ้าไม่ใช่นะเรียบร้อยแน่ๆ
เราจะมาตั้งแต่ตอนที่
คือเมื่อกี้เราคือเราเรากำลังเดินมาแต่พี่
น้องทาซานมาในตอนเที่ยงเหรอ
ใช่ อ๋อ
ทุกคนคือเหตุการณ์นี้อุอาจมากเลย
เดี๋ยวพี่พักก่อนนะ พักก่อนได้ไหม
แค่เราเดินมาเราก็เหนื่อยแล้วนะพี่ๆนะ
นั่งกันดิอุ้ย
เออทาซานใจเย็นทาซานคนขอตั้งกล้อง พี่เชนพี่ ทุกคนคือเราจะผมจะมาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะ
ที่ประตู
ทาซานทาซานโดนอะไรหรอ
จนโดน จนใครไม่รู้ตีตรงหลังแล้วจน จนหัว
อ๋อทุกคนน้องทาซานบอกว่าน้องทาซานโดนตีตรงหัวแล้วก็ตรงหลังนะ น้องทาซานมาทำแบบมามาหาพักกูดเหรอ
ตอนตอนกำลังมาหาประตูอยู่
อ๋อทุกคนน้องทาซานบอกว่ามาหาพักกูดนะคือผมจะ อธิบายนะคุณดูน้องทาซานเนี่ยคือได้ลงมา
น้องทาซานไปบ้านพี่แฟรงค์ป่ะ
อืม
ไปนะ เพราะพี่เป็นห่วงน้องทาซานมากเลยและพี่ยมกับท่านฤาษีนี่ไม่รู้เป็นอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้
อืมเมื่อวันนี้อาจารย์บอกท่านฤาษีว่า อาจารย์เข้ามาหาผัก
อืม
พี่ยมก็ไม่ได้มาด้วย
แล้วทำไมพี่ยมไม่มาด้วยอ่ะ
พี่ยมก็ต้องไปตัดไม้
อ๋อพี่ยมต้องมาทัน
ทำฟืน
เครียดเลยนะคุณดูเจอแบบนี้ คืออยู่ดีน้องทาซานก็โผล่มา เราก็เห็นแบบยังไงไม่รู้นะ
ฉันโดนตีตั้งแต่ตอนเที่ยงมั้ง
ตอนเที่ยง
โหตอนเที่ยง ตอนน้องทาซานน่าจะนอนหมดสตินะคนดู
ดีที่เรามาก่อนเอางี้น้องวิน ถือกล้องพี่จะจะเดินทางกลับก่อนดีกว่าเพราะอีกยาวไกลเลยบ้านเรา
เดี๋ยว
จะโดนหนาว
น้องทาซานหนาวด้วย
โหน้องทาซานขึ้นหนาวแล้ว
ให้น้องทาซานขี่หลังพี่
ได้
เจ็บเหรอ
พี่จะพากลับบ้านเหรอ
ใช่ดิเพราะเป็นห่วงน้องทาซาน
นั่งดูอาการน้องก่อนไหม
เออ
มันโดนฟันแล้วพี่วิน
ฮะ
โดนฟันเหรอ
ไม่โดนฟันเหมือนก็โดนตีกับไม้หรือว่าอะไรก็ไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
อืมใช่โดนฟัน เออโดนฟันเนี่ยพี่ก็ไม่รู้แก โทษคือผมก็ไม่รู้ว่าน้องทาซานโดนโดนด้วยอะไรตรงหลังอ่ะ
ตอนนี้น่าจะปลอดภัยนะครับผมก็จะดูรอบๆกันนะไอ้โจรป่าคนนี้ดูท่าทางแล้วปล่อยไปไม่ได้เลยนะครับพี่ทุกคน
คือเป็นรอยแดงไง ใช่พี่อะ
ขนาดน้องทาซานตัวนี้เดียวยังทำร้ายเลยนะครับน้องทาซานแค่ออกมาหาผักกินนะครับ ดีที่พวกผม
โจรป่ามันเริ่มอาละวาดแล้วไงพี่
ดีที่พวกผมกับน้องวินมาก่อนนะถ้าไม่เจอนี่ผมคิดว่าน้องทาซานคงจะได้นอนตรงกลางป่านี้แน่ๆเลย
นอนแบบทั้งคืนอะไม่มีแรงไม่มีอะไรนะ
น้องทาซานดีขึ้นยังถ้าดีขึ้นก็บอกพี่นะ
อืม แต่ตอนดำบุญหัวด้วย
ยังมึนหัวนั่งพักก่อนนั่งพักก่อน พี่ก็ ต้องเดินทางกลับยาวไกลด้วยไง
ใช่โอ้โหพี่ต้องแบกไปนี่ไกล
ใช่ เอาน้องทาซานนอนตักพี่ก็ได้ นอนพักก็ตื่นหนึ่งก่อนให้น้องทาซานนอน นอนเอาแรงก่อนนะครับพี่พี่ทุกคน
ใช่พี่
นอนนอนทับพี่ก็ได้
เดี๋ยวเราค่อยเอาน้องทาซานไปนอนที่บ้านนะ
นอนทับพี่ไป นอนทับพี่ ดูแขนดูแขนน้องทาซานนะครับ โดนโดนไม้ตีด้วยตอนนี้
หัวก็บวมนะ
อืมนอนพักก่อนเดี๋ยวพี่จะพากลับบ้านพี่แฟรงค์ให้พี่แฟรงค์ดูแลเดี๋ยว เดี๋ยววันหลังพี่จะมาปรับจนป่าให้นะ เดี๋ยว ถ้าดีขึ้นแล้วเดี๋ยวน้องทาซานก็จะกลับมาหาพี่ยมกับท่านฤาษีเนาะ
ผมว่าให้โจรบ้าเดี๋ยวนี้มันต้องจัดการแล้วพี่
ตอนนี้ เดี๋ยวจะกลับไปบ้านพี่แฟรงค์ก่อนดีกว่าเนาะเอาไหมเอาอย่างงี้ไหม ฮะ
คนคือน้องทาซานนี่โดนตีและโดนทำร้าย
เดี๋ยวผมจะให้น้องทาซานนอนพักสักแป๊บนึงก่อนนะครับเพราะ น้องทาซานยังเจ็บหลังอยู่นะครับถ้าผมแบกไปก็กลัวหลังเขาเจ็บมากกว่านี้นะครับเดี๋ยวขอให้น้องทาซานพักผ่อนก่อนนะครับสักแป๊บนึงแล้วผมก็จะพากลับนะครับพี่ทุกคน
ใช่
นี่ว่า ยังปวดหลังอยู่ไหมน้องทาซาน
น้องทาซานนี่พูดไม่ไหวนะ
พูดไม่ไหวเจ็บ
เราต้องพาน้องทาซานกลับไปกินข้าวอะไรกัน
ใช่
เดี๋ยวไอ้เรื่องโจรป่าเนี่ยเราต้องกลับมาเคลียร์
ใช่ โอ้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่คือคนชั่วนะ
ทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงแล้วนะ
ไม่เป็นไรน้องทาซานไม่ต้องกลัวปลอดภัยแล้วนะ น้องทาซานเข้าใจไหมวันนี้น้องทาซานคุยไม่ไหวเลยนะครับพี่ทุกคนสงสารนะเพราะเหมือนเหมือนเขาว่าเขามาหาของกินแล้วก็มาหาผักกูดแล้วก็โดนโจรป่าทำร้ายเนี่ย
โอ้ตอนนี้ พี่
และโจรป่าก็
ตอนนี้ห้าโมง
ใจไส้ระกำจริงๆทำไมต้องมาทำร้ายเด็กขนาดนี้ทั้งที่เด็กเขาไม่ไม่มีทางจะสู้เลยนะครับพี่ทุกคน ดูดิครับน้องทาซานผอมขนาดนี้แล้วจะไปสู้ยังไงกับโจรโจรป่าตัวเบลเลอร์เลยนะครับพี่ทุกคนขนาดผมกับน้องลงมาครั้งก่อนเนี่ย เกือบเอามันจะไม่อยู่อยู่แล้วนะครับ ดีที่ผมกับ น้องลงเนี่ยได้ยึดมีดไว้อะ แต่ไม่รู้ว่าใช่โจรคนเดียวกันหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคนถ้าเป็นคนเดียวกันนะ เดี๋ยววันหลังผมค่อยมาคิดบัญชีออกมันนะครับไอ้โจรคนนี้
เราเอาให้สุด
ใช่
โจรนี้มันก็แปลกมันทำเด็กแบบไม่คิดเลย
อืมเอางี้เดี๋ยวน้องทาซานไหวยังหรือพี่จะแบกขึ้นหลัง อ่ะลุกกันหนึ่งนะ
นี่เดี๋ยวชิงนี่เย็น เราสามไหวไหม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ จะเอาไฟฉายก่อน เดี๋ยวยังไงผมจะขอแบกน้องทาซานก่อนนะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคนอ่ะครับพี่ อย่างนี้ครับยังไม่ พี่ เอฟ ซี ครับยังไงก็ถ้ากล้องสั่นก็ยังไงก็ต้องขอโทษพี่ เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวผมจะขอเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับเพราะว่าผมต้องเดินทางยาวไกลนะครับ
ไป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  เดี๋ยวผมนำให้ ผมพี่เชนก็จะแบกน้องลงไปเลยเอ้ยน้องทาซานเลยนะคนเดียว คือเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวเราต้องมา
ก็ผมอาจจะถ่ายไม่ถนัดนะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคนตอนนี้ผมก็รับแบกน้องทาซานอยู่ข้างหลังผมนะครับ ถ้ายังไงกล้องสั่นก็ต้องขอโทษพี่ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับ ไม่เป็นไรน้องทาซานปลอดภัยแล้ว
คือ แล้วเมื่อวานพี่โดนไอ้โจรป่าคนนั้นโดนทำร้ายเหรอ
ใช่
โดนกับน้องลงอะนะ
ใช่
น้องลงเป็นไงฮะเป็นไงบ้าง
น้องลงก็ มีแผลตรงคางหน่อยพี่ก็พาไป
อ๋อ
พาไปรับรับแผล
พี่ต้องแบกกลับมาเหมือนน้องทาซานเนี่ยนะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
อ๋อทาซานเนี่ยอ๋อน้องน้องลงยังเดินไหวใช่ไหมพี่
ใช่ ไม่เป็นไรน้องทาซานไม่เป็นไรปลอดภัยแล้วไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัวอยู่กับพี่เชนแล้วเดี๋ยวพี่เชนพากลับไปบ้านพี่แสงนะ โอเคไหม
คนพี่เชนก็ได้อุ้มน้องทาซานนะ น้องทาซานคือเดินไม่ไหวนะปวดหลังปวดเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ เอางี้ครับพี่ทุกคน เดี๋ยวผมกับน้องวินจะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว
คนก็ทุกคน
ผมต้องรีบเดินทางกลับบ้านอีกแล้วครับ
เดี๋ยวผมว่าผมก็ต้องพาพี่ๆปิดคลิปไว้นะ
ยังไงก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับสวัสดีครับ
ทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะไปเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาจะแบบพาน้องๆเอาพาน้องทาซานไปนั่นก็ไปทุกคน